สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวครูเขียนลงในสมุดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะได้ง่าย ตัวอย่างนะครับ แม่ค้า มีแตงโม150ผล ขายไป เศษ3/5ของแตงโมที่มีอยู่ แม่ค้าขายแตงโมไปกี่ผล นะครับ ลำดับแรกเรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะ ข้อนี้เขาบอกว่า มีแม่ค้าเนี่ย เขามีแตงโม150ผล แตงโม150ผลเนี่ย เขาขายไปเศษ3/5เศษ3/5เนี่ย กี่ผลครูก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาหากัน เศษ3/5ของแตงโมที่มีอยู่ของเจอของแล้วนะครับ แสดงว่าต้องมีคูณแน่นอน แตงโมที่มีอยู่ นะครับ ก็คือแตงโมที่มีอยู่150ผล ทีนี้เขาอยากทราบว่าแม่ค้าขายแตงโมไปกี่ผล เราจะได้รู้นะครับว่าขายกี่ผลเศษ3/5เรายังไม่รู้นะครับว่ามันกี่ผลเราจะต้องมาหากัน วิธีทำนะครับ เห็นไหม วิธีทำ อันดับแรกเขียนเลย โจทย์ ขอให้เราว่า แม่สิ่งที่โจทย์กำหนดนะแม่ค้ามีแตงโม150ผลก็เขียนไว้เลยแม่ค้า มีแตงโม150ผล เขียนห่างๆหน่อย150ผล ต่อไป สิ่งที่โจทย์กำหนดอีกอย่างก็คือขายไป ก็เขียนไว้เลยบรรทัดที่2ขายไป เศษ3/5ใช่ไหมเศษ3/5ของแตงโมที่มีอยู่ ของ แตงโมที่ มี อยู่ นะครับ ทีนี้เขาอยากทราบว่าแม่ค้าขายแตงโมไปกี่ผลนะฮะก็เขียนเลยแม่ค้า ขาย แตงโม นะครับไป นักเรียนง่ายๆแม่ค้าขายแตงโมไปก็คือ นี่ไง แม่ค้าขายแตงโมเศษ3ส่วน5อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ากี่ผลนะครับอ้าวเศษ3ส่วน5เขียนเลย เศษ3ส่วน5ของก็คือคูณ แตงโมที่มีอยู่ก็คือ150 150ผล ใช่ไหม ต่อไป เท่ากับนะครับ ทีนี้หาง่ายแล้วเพราะว่าคาบที่แล้วครูก็สอนแล้ววิธีการหานะฮะ จะเท่ากับตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่เท่ากับตรงนี้นักเรียนต้องเขียนด้วยหน่วยก็คือผล นะครับ เขียนเท่ากับตรงนี้นะ มันจะไม่พอเท่ากับนะครับ อ้าว ครูใช้คำว่าแต่งหน้าให้มันสวยตัวเศษก็คือไว้กับตัวเศษตัวส่วนไว้กับตัวส่วนแค่นี้เองอ้าว อันนี้คือตัวเศษ3คือตัวเศษ150เป็นตัวเศษจริงๆแล้ว150เนี่ยมันมีส่วนนะครับแต่เขาไม่เขียน คือส่วนหนึ่ง ก็เขียนเลยตัวเศษไว้กับตัวเศษ เศษ3 3คูณ150ส่วนด้วย เนี่ยทั้งหมดส่วนด้วย5 5คูณ1ก็เท่ากับ5อยู่แล้ว หน่วยเป็นผล นะครับ เงินก็คูณเลยตัวเศษคูณตัวเศษ3คูณ150แล้วก็หารด้วย5แค่นี้เอง เท่ากับเลย3คูณ150หารด้วย5เท่ากับ90ผล ได้แล้วแสดงว่าแม่ค้า นะครับแม่ค้าขายแตงโมไป90ผล ตอบให้เรียบร้อยเวลาตอบก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบด้วยแม่ค้านี่อันนี้ครับสิ่งที่โจทย์ถาม แม่ค้าขายแตงโมไป แม่ค้าขาย แตงโมไป คือ90ผล เสร็จแล้วตอบให้เรียบร้อย บางคนยังคูณไม่เป็นเลยครับ มาดูครูคูณนะ เนี่ย ลองดูนี่นะ3คูณ150นะครับเราทำตัวคูณก่อนเอาคูณให้เสร็จก่อนอย่างนี้เนี่ย คูณ150ครูเอา150มาตั้ง คูณด้วย3 3 3ในหลักหน่วยก็ไว้กับตรงให้ตรงหลักหน่วยนะครับตรงกันเลยเลข0เลข0ก็คือหลักหน่วยให้ตรงเลยตรงกับ3เนี่ย อย่างเส้น3คูณ0ได้0 3คูณ5ได้15ใส่5ทด1 3 1 3บวกอีก1ก็เป็น4ได้450นะครับแล้วทำไมมันเท่ากับ90ล่ะ ก็เรายังทำไม่หมด นี่ต้องส่วนด้วย5ด้วย นะครับ ข้างบนเราหาแล้วเมื่อกี้ได้450ส่วนด้วย5นะครับ อันนี้ครูเคยบอกว่าเศษส่วนมันมีพี่น้องก็คือการหารเรามาหารเลยหาร450ตั้งเป็นตัวตั้ง5เป็นตัวหาร5คูณกับอะไรตรงนี้ได้4มีไหม5 1 5อ๋อไม่ได้เว้ย พอไม่ได้อันนี้ก็กลายเป็น45เลย5คูณกับอะไรตรงนี้ได้45 5 5 5 9 45ได้59ครับ59 45ลบกันเหลือ0ชัก0ลงมา5คูณกับอะไรตรงนี้ได้0 5คูณ0เลยครับ5 5 0ได้0ลบกันเหลือ0อยู่แล้ว ข้อนี้ก็คือ90นะ โอเค นักเรียนครับนักเรียนลองมาทำหน้า153นะครับ ทำข้อ 1ข้อ2ข้อ3ครับ3ข้อพอ นะครับขอบคุณครับ